สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดไนท์บาซ่านะฮะที่ตลาดปากช่องแห่งนี้นะครับผม
โทษนะครับขอโทษนะครับขวางทางครับผมจะไปหน้าครับถ่ายตรงนี้ครับ
โอ้ยมาถ่ายอะไรอะไรกันเนี่ยโอ้
โคราชเป็นตลาดที่ใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมานะครับตามที่เขาใหญ่นะฮะ
ใช่ครับผม ใช่แล้วนะครับผม เมื่อมาปากช่องครับ สิ่งที่จะนึกถึงปากช่องอย่างแรกคือนี่เลยครับผม
คือ
ข้าวคลุกกะปิ
บ้าจริงเป็นอาหารขึ้นหน้าขึ้นตาของปากช่องเลย
ใช่แล้ว
บอกให้ไปถ่ายที่อื่นมาครับแล้วนี่คุณค่าที่
เออโทษครับอย่าถ่ายรายการอยู่
ไปไอเอาอบตอบตจัดการหน่อยอบต
ยังไงครับ
มานี่ครับมานี่ครับ
เดี๋ยวต้องจ่ายค่าที่ผมด้วยนะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งข้าวคลุกกะปิกันดีกว่า
ใช่ครับดูสิว่าเขาจะให้ปลาทูเรากี่ตัว น้ำพริกสูตรเด็ดของจังหวัดปากช่องจังหวัดปากช่องหาอะไรล่ะ อำเภอเมียง
อำเภอปากช่อง
อุ้ยรสชาติเป็นไงครับเฮ้ย
ขึ้นภูเขาเลยใช่ไหม
รสชาติ
อร่อยมากเลยครับผม
โอ้ โหบ้าจริงแต่เราต้องสั่งกี่กล่องครับ
กล่องเดียว
เอาน้ำพริกเผาก็ได้ครับ
อ่ะเมื่อ
เอาสองสองกล่องไปเลยเนาะไอ้ที่ที่เผา
มันเหลืออย่างเดียวใช่ไหมครับ
อะไรนะ
มันเหลืออย่างเดียวข้าวผัดพริกเผา
ของผมเอาพริกเผากับตาแดงผสมกันได้ไหม
มันมันก็จะ มันก็จะออกเค็มเลย
ไม่เป็นไรครับผมชอบ create อาหาร
ก็ทำเหมือนกันเลยเนาะใส่ใส่
ก็ได้ครับ
ตาแดงเพิ่ม
อาใส่มาเลยสองกล่องจบพี่อะไรก็ได้
โอเคครับ
กับข้าวที่เลี้ยงกันทุกเม็ดว่ามันจะเล่นลอยขนาดไหน ฮึบเข้าไปแล้วนะครับ สุดโคนหรือเปล่าครับ
อะไรคือสุดโค้ง
ช้อนที่เขาไปตักให้ชาวบ้านช่องกิน
หิวน้ำมากเลยครับตอนนี้
แล้วน้องเขาบอกว่าพี่ปลาหนึ่งตัวสักตัวนะ
เผ็ดขึ้นไหม
สักตัวไหม พี่กินปลามินเนียนไม่ได้ลูก รู้ป่ะ พี่แพ้ปลามินเนียน
ได้อีกแล้ว
หน่อไม้ท่อนนี้
เออ
ที่ผ่านการชุบไข่อย่างดีของพี่ผู้ชายจะรสชาติยังไง
เป็นไข่ไก่
ไข่เป็ดนะฮะฮึบ เออเดี๋ยวนะครับ
อืมอร่อยมาก
แพ้หน่อไม้ แพ้หน่อไม้
อร่อยมากครับหน่อไม้
โยถอดสูตรไหม
ไม่เอา
ชุดพิธีกร